สวัสดีจ้าพี่น้อง เอฟ ซี วันนี้นะมาทำคลิปตอบคอมเมนต์นะครับเพราะว่ามี เอฟ ซี ของเราสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของแหวนลูกสูบเนี่ยนะแหวนลูกสูบของรถสี่จังหวะเวลาที่เราประกอบ หรือว่าเวลาที่เราง้างแหวนใส่กับลูกสูบเนี่ยนะเวลาที่เราง้างแหวนที่จะใส่เข้ากับลูกสูบเนี่ยมันจะหักไหม นะวันนี้ก็เลยถือโอกาสจะมาหักแหวน จะมาทำการหักแหวนของรถสี่จังหวะให้ทุกท่านได้ดูนะว่ามันจะหักไหมนะครับเวลาที่เราประกอบนะครับ เอฟ ซี นะอ่าก็ วันนี้เราก็กล้าที่จะเอาแหวนแหวนใหม่นะเนี่ยแหวนใหม่นะ อ่าแหวนใหม่ๆเลยนะเนี่ยนะอ่าเดี๋ยวจะกลับกล้องให้ เอฟ ซี ได้ดูว่ามันใหม่แค่ไหนนะเดี๋ยวจะไม่เชื่อเดี๋ยวหาว่าเอาแหวนเก่ามาทำการหักนะ แหวนที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ในขณะนี้เป็นแหวนของใหม่นะต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นแหวนของใหม่และเป็นแหวนเทียมเกรดธรรมดาเลย นะเป็นแหวนเทียมเกรดธรรมดาเลยเนี่ย สีก็ยังเป็นสีอยู่เลยนะยังไม่ผ่านการใช้งานใดๆทั้งสิ้นนะแหวนตรงนี้ยังไม่ผ่านการใช้งานใดๆทั้งสิ้น นะเพราะอะไรล่ะ สาเหตุที่ว่าแหวนมัน มันไม่ได้ใช้งานตรงนี้นะนี่ตัว เอ็น ยังตัว เอ็น ยังก็ยังมีอยู่นี่เห็นไหมตัว เอ็น ไม่รู้ว่ากล้องโฟกัสหรือเปล่าไม่ได้มองกล้องนะไอ้เนี่ยเนี่ยตัวขาวๆเนี่ย เอ็น ตัว เอ็น ยังมีอยู่ นะอ่าทำไมนะ เราถึงกล้าที่จะเอาแหวนตัวใหม่มาบิดมาหักโชว์นะเพราะว่า อ่า เวลาที่เราไปทำการคว้านมาเนี่ยเวลาที่เราไปทำการคว้านมาปั๊บ อ่าทุกครั้งที่เราไปคว้านมานะเราก็จะเอาแหวนใส่ลงไปภายในกระบอกสูบแล้วก็เอาไฟฉายส่องนะอ่าพอเราไฟฉายทำการส่องปั๊บแหวนมีแสงลอด อ่าระหว่างแหวนกับกระบอกสูบเนี่ยมันมีแสงลอดนะทีนี้พอมันมีแสงลอดมันทำอะไรไม่ได้แล้วนะ เราก็จำเป็นจะต้องทำการคว้านใหม่ทีนี้ร้านคว้านเขาไม่คุยกับเราไง เขาไม่คุยกับเรานะทั้งนั้นที่ถ้าแหวนกับกระบอกสูบไม่สนิทกันเนี่ย มันจะมีแสงลอดมาปั๊บเวลาที่เครื่องยนต์มันทำงาน ลูกสูบมันเคลื่อนที่ขึ้นลงเนี่ยมันแหวนมันไม่สามารถกวาดน้ำมันกลับลงท้องอ่างได้มันก็เลยลอดขึ้นห้องเผาไหม้อ่าเกิดเป็นอาการควันไหลนั่นเองนะ ทีนี้พอเราเอาไปถาม เราเคยเอาไปถามที่ร้านคว้านแหละว่าจะรับผิดชอบยังไงเขาบอกมาว่าแหวน แหวนเนี่ยถ้าไม่ใส่เข้ากับกระบอกสูบนะถ้าไม่ใส่เข้าอ่าถ้าไม่ใส่เข้ากับลูกสูบแบบนี้ถ้าไม่ใส่เข้ากับลูกสูบแบบนี้แหวนมันจะไม่สัมผัสกันกับกระบอกสูบว่างั้นเออเอาก็แล้วแต่มันจะคิดแล้วก็แล้วแต่มันจะพูดแล้วกันนะ แหวนกับกระบอกสูบจะต้องสนิทกันนะแหวนกับกระบอกสูบจะต้องสนิทกันไม่มีช่องว่างใดๆทั้งสิ้นทีนี้ อ่าทีนี้ อ่าแหวนกับกระบอกสูบเวลาใช้งานมันจะมีน้ำมันมาคั่นกลางไว้แหวนกับกระบอกสูบจะไม่ได้สัมผัสกันโดยตรงทีนี้ลูกสูบกับแหวนเนี่ยลูกสูบกับแหวนเห็นไหมเนี่ย ลูกสูบกับแหวนเนี่ยมันขยับได้เห็นไหมเนี่ย ลูกสูบกับแหวนมันก็ไม่ได้สนิทกันมันไม่ติดติดกันมันมีน้ำมันมาคั่นกลาง ลูกสูบกับกระบอกสูบก็ไม่ได้สนิทกัน นะต้องหลวมเลยนะเวลาที่ร้อนเดี๋ยวมันขยายตัวขึ้นจะไปคว้านฟิตก็ไม่ได้นะอ้าวปัญหาเกิดก็คือเขาไม่รับผิดชอบเราเราก็ต้องทำการคว้านใหม่ทีนี้ในเมื่อเราไปคว้านใหม่เราโมโหเราก็เลยโยนลูกสูบทิ้งไปพอเราโยนลูกสูบทิ้งไปมันก็เหลือแค่แหวนเนี่ยแหวนใหม่ๆเนี่ยเราก็ไม่ได้ประกอบให้กับกันไหนอีกเลยนะลูกสูบนี่ชุดหนึ่ง ร้อยสิบไอร้อยสิบไอ ตัวเนี้ย คว้านมาแสงรอดเหมือนกันคว้านมาแสงรอดเหมือนกันนะชุดนี้คว้านมาแสงรอดแล้วเราก็ คว้านใหม่นะเราขี้เกียจไปคุยไม่คุยละนะคว้านใหม่เลยนะอ่ามันก็เลยทิ้งอยู่แบบนี้แหละลูกสูบนะครับทุกท่านเอาทีนี้เราก็จะทำการหักแหวนให้ดูโดยปกติเวลาเราใส่แหวนเวลาเราใส่แหวนเราจะง้างแบบนี้ใช่ไหมง้างออกแบบนี้ง้างออกแบบนี้นะเนี่ยง้างง้างแบบนี้เวลาเราใส่แหวนง้างออกเห็นไหมมันหักไหม ไม่หักนะแหวนตัวที่หนึ่งนะอันนี้อันนี้แหวนตัวที่สองอันนี้แหวนตัวที่หนึ่ง นะง้างออกเห็นไหมเนี่ยง้างออกเนี่ย ไม่หัก ไม่หักนะบอกไว้ก่อนนะทีนี้เราก็จะบิดบิดเนี่ย บิดอย่างนี้ หักไหม ไม่หักเพราะว่าแหวนทุกวันนี้มันเป็นแหวนเหล็กเหนียวนะมันเป็นแหวนเหล็กเหนียวของมาจากโรงงานก็เหนียวแบบนี้มันไม่ใช่แหวนเหล็กหล่อเหมือนสมัยโบราณถ้ารถสองจังหวะ อ่าหรือว่าอาจจะเป็นรถสี่จังหวะสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีแหวนที่เป็นเหล็กหล่อตัวนั้นแหละโอกาสที่หักมันมีแต่ณปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเทียมยี่ห้อไหนก็แล้วแต่นะแหวนมันไม่หักแล้วเนี่ยนะบิดให้ดูเลยเนี่ย นะแหวนมันไม่หักแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นแหวนตัวไหนก็ตามนะครับ เอฟ ซี นะดังนั้นเวลาที่เราทำการประกอบเข้าไปนะเราไม่ต้องไปห่วงว่าแหวนมันจะหักนะอ่า เนี่ย คนส่วนมากก็จะคิดว่าเวลาที่เราประกอบเราง้างแหวนแบบนี้แหวนมันจะหักเนี่ยง้างขนาดนี้เห็นไหมมันยังไม่หักลูกสูบมันไม่ได้โตขนาดนั้น นะมันไม่หักนะไม่ว่าจะเป็นแหวนสีดำสีอะไรก็แล้วแต่มันไม่หักนะต้องบอกไว้ก่อนนะ เอฟ ซี นะดังนั้นสบายใจได้เวลาที่ท่านใส่เข้าไปภายในกระบอกสูบอย่างที่ทุกท่านได้เห็นเนี่ย เวลาที่ท่านใส่เข้าไปในกระบอกสูบนะ อ่าหลายๆคนก็เข้าใจว่า ใช้งานไปเดี๋ยวแหวนหักบางทีก็ว่ารถสตาร์ทไม่ติดแหวนมันหักต้องบอกไว้ก่อนว่ารถสี่จังหวะแหวนไม่หักครับ รถสี่จังหวะแหวนไม่หักต่อให้ลูกสูบติดมันก็ไม่หักนะครับ เอฟ ซี นะอันนี้ให้เข้าใจตามนี้ด้วยนะหวังว่าเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ที่จะอ่าเข้ามารับชมเนี้ยให้เข้าใจตามนี้นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเสริมให้ก็แล้วกัน ร่องแหวนนะร่องแหวนเนี่ย ร่องบนกับร่องล่างเนี่ยร่องบนกับร่องล่างเนี่ย แหวน มันโตไม่เท่ากันดังนั้นร่องมันจะลึกต่างกันสำหรับท่านที่ถามเข้ามาว่าใส่แหวนสลับร่องกันได้ไหม บางยี่ห้อมันสลับไม่ได้พอ เราไปสลับปั๊บแหวนมันติดคาร่องแหวนมันไม่ดีดรถไม่มีกำลังอัดมันสตาร์ทไม่ติดเลยนะ อ่าบอกไว้ก่อนนะอ่าความโตของแหวนมันไม่เท่ากันอยู่แล้วอันนี้อ่าแยกออกก่อน แยกออกอ่ะอันนี้เอาของร้อยสิบไอ ร้อยสิบไอนะแหวนสองตัวเนี่ยถ้าเราดูดีๆมันก็ไม่เท่ากันแหละ อ่ะเดี๋ยววัดให้ดูเลยกัน ไหนๆก็ไหนๆละ วัดให้ดูนะ อ่ะเอาวัดวัดแนวนี้ก็แล้วกันเนี่ยวัดตามนี้ สองจุดศูนย์เออหนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดเก้าประมาณนี้นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะได้เท่าไหร่ สูสีกันนะสูสีกัน หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดเก้าเนี่ย หนึ่งจุดแปด นะครับ หนึ่งจุดแปด กับ หนึ่งจุดเก้า ต่างกันนิดนึงนะนั่นหมายความว่าร่องแหวนมันลึกไม่เท่ากันแล้วความโตบ้าง ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดแปด อ่าเห็นไหม มันจะลงร่องกันไม่ได้นะ เอฟ ซี นะดังนั้นอย่าไปใส่สลับกันนะ เอาละคลิปนี้จบไว้เท่านี้สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมสบายใจได้ว่าแหวนเราบิดอย่างเงี้ยมันไม่หักนะอันนี้บิดจะเป็นตัว S แล้วเนี่ยตัว S เลยเนี่ยอ่ะอ่ะอ่ะตัว S เลยอ่ะ ตัว S เลยมันไม่หักนะอ่าวันนี้แหวน มอไซค์ของเรานี่แหละนะอ่ามันไม่หักมันไม่หักสบายใจได้นะอ่าอันนี้เป็นแหวนรถสี่จังหวะนะเพราะว่าลูกสูบเราทิ้งไปแล้วควานให้ไม่กลมก็ นี่แหละขาดทุนแบบนี้แหละนะครับ เอฟ ซี เอาละคลิปนี้จบเท่านี้สวัสดีจ้า